มาแล้วทุกคนกับมังกรตัวใหม่ล่าสุดทุกคนในอีเวนต์ฮาโลวีน week สองปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคนกับน้องคลอเกนเลยนั่นเองนะทุกคนคลอเกนเลยหรือว่าตัวโมเดลของน้องเนี่ยจะมีความคล้ายกับแมนติคอร์ทุกคนที่มีหางเป็นแมงป่องนะทุกคนตรงแผงคอทุกคนจะเป็นเหมือนผ้าคลุมนะทุกคนของแวมไพร์หรือว่าแดร็กคูล่านะฮะโดยส่วนใบหน้าทุกคนจะเหมือนปีศาจทุกคนตามความเชื่อของทางยุโรปทุกคนเป็น feel แบบ devil อะไรแบบนี้เลยนะแก The Story ของน้องหรือว่าเรื่องราวของน้องทุกคนน้องเนี่ยจะเป็นมังกรที่ค่อนข้างแข็งแกร่งทุกคนมีปีกที่เรียวเพรียวและบางทุกคนชอบอยู่ตัวคนเดียว และเป็นมังกรที่โดดเด่นมากๆนะครับทุกคนถึงแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ของความมืดก็ตามสาเหตุที่น้องคลอเกนทุกคนโดดเด่นมากๆในความมืดเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะน้องเนี่ยมีเกล็ดเลือดสีแดงทุกคนที่ชัดเจนมากๆทุกคนแล้วก็มีปีกเนี่ยเพรียวบางสีซีดนะทุกคนจึงทำให้น้องเนี่ยเป็นจุดเด่นมากๆถึงแม้ว่าจะอยู่ในป่าที่มีความมืดมิดก็ตามนะทุกคนบอกตรงๆเลยว่าอีตัวเนี้ยเท่มากคน feel แมนติคอร์เลยพูดตรงๆแมนติคอร์ที่ใส่เสื้อผ้าคลุมแดร็กคูล่าแกที่พี่ดิวอ่านเรื่องราวของน้องมาทุกคนน้องน่าจะเป็นมังกรที่รักสงบนะทุกคนแต่ว่ามีรูปร่างสันทัดน่ากลัวน่าเกรงขามเอาไว้ข่มขู่ศัตรูเพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ยเข้ามาใกล้น้องและน้องเนี่ยเป็นมังกรที่รักสงบมากๆชอบอยู่ตัวคนเดียวหรือว่าสันโดษชอบอยู่ในพื้นที่มืดๆเงียบสงบ